เจริญพรทุกท่าน วันนี้วันที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2564 แล้ว แม่วัดเทพนี้ชุ่มฉ่ำเหลือเกิน ฝนตกทุกวัน วันละหลายรอบ วันนี้ ตกมาหลายวันแล้ว ทำให้วัดเทพหรือว่าบริเวณใกล้เคียงนี่เกิดความชุ่มฉ่ำ ฝนนี้ กว่าจะมาเป็นฝนได้ ก็ต้อง เกิดการระเหยจากน้ำ น้ำก็ใช่ว่าสะอาดทุกที่ บางแห่งก็สกปรก บางแห่งก็สะอาด ระเหยจากแม่น้ำลำคลองหนองบึง หรือว่าจากทะเล ทะเลที่เค็ม แต่เมื่อกลับกลายเป็นฝนแล้ว ไม่มีรสเค็ม ไม่มีความสกปรก นั่นหมายความว่าการระเหยของน้ำนั้น ถูกบรรยากาศกลั่นกรอง ก็เลยกลายเป็นน้ำฝนตกลงมาใส สะอาด ยกเว้น ชั้นบรรยากาศบางแห่งอาจจะสกปรกบ้าง แต่โดยทั่วไปแล้วน้ำฝนที่ตกลงมานี่มีรสไม่เค็ม ส่วนมากจะเป็นรสที่อร่อย หวานเขาว่านะ แล้วก็เป็นน้ำใส แต่เวลาขึ้นไปนี่ ตอนขึ้นไปนี่ออกจากสิ่งสกปรกทั้งนั้น จะเป็น น้ำสกปรกตามแม่น้ำลำคลองต่างๆก็ตาม หรือว่าจาก ทะเลสาบ หรือว่าจาก มหาสมุทร เวลาขึ้นไปแล้วก็ไปรวมตัวเป็นก้อนใหญ่ หรือว่าเมฆดำทะมึนทึนทึก ถึงเวลาตกก็ตกลงมาเป็นน้ำสีขาว เหมือนกับใจของเรานี่แหละ บางครั้งมันก็ดำบ้าง บางครั้งมันก็สกปรกบ้าง บางครั้งก็ดีบ้าง แต่เวลาทำสมาธิ เวลาสวดมนต์เข้าไปเนี่ย มันจะไปกรองอารมณ์เหล่านั้น ให้กลายเป็นอารมณ์ดี หงุดหงิดก็ตาม เบื่อก็ตาม เซ็งก็ตาม กังวลก็ตาม ในที่สุดเมื่อสวดมนต์เข้า นั่งสมาธิเข้า หรือว่าเดินจงกรมเข้า อย่างคณะ อย่างพวกเรานี่ทำสมาธิ ทุกวันทุกวันด้วยการสวดมนต์นี่แหละคือการกรอง มลพิษที่อยู่ในจิตของเรา หรือว่าโรคโควิดใจ ให้กลับกลายเป็น สุขภาพใจก็ดี สุขภาพกายก็ดี นี่แหละคือการสวดมนต์ นี่แหละคือการกรองอารมณ์ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันสวดมนต์ มาล้างสิ่งที่ไม่ดีออกจากจิตของเรามาล้างสิ่งที่สกปรกออกจากจิตของเราจะได้ มีจิตใส จิตตื่นจิตเบิกบาน จิตใส จิตตื่นจิตเบิกบานก็จะนำความสุขมาให้ สุขโขปุญญัสสะอุจโย ความสุขก็เป็นบุญอย่างหนึ่ง สุขภาพกายก็เป็นสุขภาพกายดีก็เป็นบุญอย่างหนึ่งสุขภาพจิตดีก็เป็นบุญอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเรามาสร้างสุขภาพกายสุขภาพใจของเราหรือว่าสุขภาพจิตของเราให้ดีแล้วอายุของเราก็จะยืนยาวต่อไป อายุยืนยาวได้สร้างบุญกุศลเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นนั่นแหละเกิดมาสร้างคุณค่าให้แก่ตัวเอง วันนี้ได้เวลาสวดมนต์แล้วใครน้อ พระอาจารย์ไม่ได้ฟังองค์ไหนจะสวดมนต์ต่อไปอ่ะ ฮะ โอ้ วันนี้ท่านพระอาจารย์โกศินทร์ปัญญาวุฒิโก ที่อยู่เบื้องหลังการ ถ่ายทอด Facebook YouTube แล้วก็ท่านรังสีมันก็ถ่ายทอดซูม ท่านอามท่านอนันต์ช่วยกันและก็โยมสองท่าน ขอนิมนต์ครับท่านอาจารย์โกศินทร์ปัญญาวุฒิโกนำสวดบทสวดรัตนะ อนัตตลักขณสูตรสืบต่อไป เป็นที่น่าปลื้มใจกับทุกๆท่าน ที่เห็นคุณค่าของตัวเองในแต่ละวันแต่ละวัน เมื่อเห็นคุณค่าของตัวเองเห็นคุณค่าของเวลา เห็นคุณค่าของชีวิต เมื่อเห็นคุณค่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างก็อยากจะสร้าง ความดีให้เกิดขึ้นแก่ตัวเอง เพราะความดีเนี่ยไม่มีซื้อขายในซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือในที่ไหนๆ ใครอยากได้สุขภาพดี ก็ต้องดูแลตัวเอง ใครอยากมีบุญกุศล มากๆก็ต้องสร้างเอง ใครอยากมีความสุขก็หาเอาเอง อย่างเช่นเราสวดมนต์เราเดินจงกรมเรานั่งสมาธิ เราทำความดีต่อคุณพ่อคุณแม่ทำความดีต่อผู้มีพระคุณทั้งหลาย นั่นแหละคือการสร้างคุณค่าของตัวเอง แล้วก็สร้างสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรง เมื่อ เรามีชีวิตอยู่นี่ เราก็รู้ว่าวันเวลามันผ่านไปผ่านไป ถ้าผ่านไปของวันเวลาไม่เกี่ยวข้องกับเรา มันก็ดี แต่มันเกี่ยวข้องกับเรา อายุเราของมันก็ผ่านไปอีกจาก10ปีก็เป็น11 12 13 5 16 17 10เป็น100นี่คือ อายุมันก็ เปลี่ยนไปเรื่อยๆเมื่ออายุเปลี่ยนไปสุขภาพร่างกายของเราก็เปลี่ยนไปตาม เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าชีวิตของเรานี่ได้มาแล้ว เราควรจะสร้างอะไรให้แก่ชีวิตของเรา พระพุทธเจ้าก็แนะนำว่าให้ทำประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น ประโยชน์ตนคือดูแลตัวเองให้ดี อะไรที่จะทำให้ตัวเองดี เมื่อตัวเองดีแล้วก็สร้างประโยชน์คนอื่นด้วย ช่วยเหลือคนอื่นแล้วแต่เราจะทำได้ พูดจาก็ได้ ให้วัตถุสิ่งของก็ได้ แนะนำตักเตือนกันก็ได้ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้น วันนี้มาพูดถึงเรื่องมงคล 38 คือหลักการดำเนินชีวิตให้เกิดความสุขความเจริญสูงสุด ข้อที่ 25 กตัญญูตา เอตัมมังคลมุตตมัง ผู้รู้บุญคุณและตอบแทนบุญคุณ เป็นความดีสูงสุดอย่างหนึ่ง ผู้มีความกตัญญูรู้บุญคุณคนนี่มีอยู่สองอย่าง หนึ่ง ผู้รู้บุญคุณความดีที่ผู้อื่นทำแก่ตน เช่นบิดามารดาปู่ย่าตายายญาติมิตรสหาย ผู้ที่เลี้ยงดูช่วยเหลือเกื้อกูลเรามาปกป้องเราให้เรานี่ไม่ไปทำในสิ่งที่ไม่ดี หรือเราจะเกิดอุบัติเหตุ ญาติพี่น้องสามีภรรยาหรือว่าพ่อแม่ของเราน่ะช่วยเหลือเราเต็มที่ นั่นก็คือท่านได้ดูแลเราเป็นอย่างดี นอกจากนี้ก็มีครูบาอาจารย์ที่สอนวิชาความรู้ให้แก่เรา อยากจะให้เรานี่เป็นผู้มีสติปัญญาดีไม่เป็นคนโง่เขลา นอกจากนี้ก็ยังมีครูบาอาจารย์ พระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ก็แนะนำในทางที่ดีที่ควรให้ ทางนี้ไปสวรรค์ทางนี้ไปพระนิพพานทางนี้ไปนรกทางนี้ไปเกิดเป็นมนุษย์ท่านก็จะแนะนำให้เราดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้อง มิฉะนั้นแล้วชีวิตของเราก็จะเสียหายเกิดมาแล้วก็จะเสียคุณค่าในการเกิดเป็นมคนหรือว่าเกิดเป็นมนุษย์ อันดับต่อไปถ้าหากว่าเราทำแล้วเขาทำให้แก่เราแล้วเราก็ตอบแทนบุญคุณท่านเหล่านั้น เรียกว่ากตัญญูชั้นสามัญชนทั่วไป ใครๆก็ทำได้ ข้อที่สอง ผู้รู้บุญคุณความดีในตัวของผู้อื่นหรือสิ่งอื่น เรียกว่ากตัญญูชั้นสัตบุรุษคำว่าสัตบุรุษคือลักษณะที่มีอยู่7อย่างก็คือหนึ่งรู้กาลรู้เวลา หรือว่ารู้เหตุรู้ผลรู้กาลเทศะรู้ชุมชนรู้บุคคลรู้ตน บุคคลเหล่านี้เรียกว่าเป็นสัตบุรุษ แต่บุคคลที่ไม่ใช่สัตบุรุษเนี่ยยากนักที่จะรับรู้ว่าคนอื่นดีหรือสิ่งอื่นดี ถ้าตัวเองได้ประโยชน์ก็จะรู้บ้างไม่รู้บ้าง แต่ถ้าหากว่าไม่ได้รับประโยชน์เนี่ยไม่ต้องสำนึกบุญคุณเลย เพราะฉะนั้น คนที่ไม่ใช่สัตบุรุษนี่ก็ยากนักที่จะรับรู้ว่าคนอื่นดีหรือสิ่งอื่นดี ถ้าตัวเองไม่ได้รับประโยชน์หรือได้รับประโยชน์ก็ไม่รู้สำนึกเอาเลย นี่คือ ไม่ใช่สัตบุรุษ ฉะนั้นบุคคลที่ควร กตัญญูและสิ่งที่ควรกตัญญูมีอยู่5อย่าง 1. กตัญญูต่อบุคคลเช่น พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย ที่มีบุญคุณต่อเรา หรือพระสงฆ์ คุณครูทั้งหลายที่แนะนำให้วิชาความรู้แก่เราหรือพระมหากษัตริย์ที่ปกครองประเทศด้วยทศพิธราชธรรม 2. กตัญญูต่อสัตว์เช่นสัตว์เลี้ยงเช่นช้างม้า วัวควายสุนัขเป็นต้น ที่เราดูแลเขาเขาก็ดูแลเรา สุนัขก็เฝ้าบ้านให้แก่เราปกป้องเราซื่อสัตย์ต่อเราช้างก็ทำประโยชน์ให้แก่เราม้าก็ทำประโยชน์ให้แก่เราเราก็ต้องดูแลเขาให้ดีรู้จักบุญคุณเขา ข้อที่3กตัญญูต่อสิ่งของเช่นหนังสือธรรมะหนังสือเรียนสถานที่ศึกษาวัดป่าไม้ดินน้ำเป็นต้น สิ่งเหล่านี้ก็มีบุญคุณหนังสือธรรมะเนี่ยให้เราอย่างเคารพธรรมะเคารพตัวหนังสือ อย่างกฎหมายบ้านเมืองเนี่ยมันก็ เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าระเบียบวินัยเป็นอย่างไร ถ้าหากว่าไม่เคารพไม่นับถือเราก็เป็นคนป่าเถื่อน ก็อยู่ด้วยกันอย่างไร้กฎหมายบ้านเมืองก็ทะเลาะกันทำให้เกิดความเสียหาย เพราะฉะนั้นเราก็เคารพสิ่งของด้วย ข้อที่4กตัญญูต่อบุญก็คือความดีที่เราทำได้ เราทำดีก็จะเกิดดีแก่ตัวเราก็จะทำให้เราเนี่ยได้มนุษย์สมบัติเกิดมาหล่อมาสวย ได้สวรรค์สมบัติเกิดมาร่ำรวยและนิพพานสมบัติเกิดมาสติปัญญาดี อันนี้เราก็ต้อง รู้จักทำบุญให้แก่ตัวเองว่าบุญนี่มันทำให้เราเจริญ บุญนี่ทำให้เรามีความสุขบุญนี่จะส่งเสริมเราทั้งในชาตินี้และชาติหน้า เราก็ต้องหมั่นใส่ใจในบุญ ข้อที่5กตัญญูต่อตัวเองคือดูแลสุขภาพของตัวเอง เราจะเจริญเติบโตหรือว่าไม่เจริญเติบโตเนี่ยอยู่ที่เราดูแลตัวเอง อะไรที่บกพร่องอะไรที่ควรแก้ไขเราก็ควรแก้ไข เพราะว่าตัวเองนี่เป็นบ่อกเกิดหลวงปู่มั่นว่าอย่างนั้น ตัวเองนี่เป็นบ่อกเกิด บ่อกเกิดแห่งความดี เราจะไปสวรรค์ก็อยู่ที่ตัวเราเราจะไปนรกอยู่ที่ตัวเราเราจะไปนิพพานก็อยู่ที่ตัวเราและเราจะไป เป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายก็อยู่ที่ตัวเรา เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราดูแลตัวเองทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจนั่นแหละแสดงว่าเรามี รู้จักบุญคุณตัวเองเพราะฉะนั้น การสร้างบุญคุณนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ตอบแทนบุญคุณก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ายกย่อง อย่างเช่นพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย พระราชาแห่งเมืองมคธ พระองค์เสด็จไปประพาสอุทยานแห่งหนึ่ง ก็เดินชมต้นไม้ดอกไม้ป่าไม้ร่มรื่นป่าไผ่โอ้ย ดูแล้วก็เพลินตาเพลินใจสบายโอ้ เสด็จไปก็เหน็ดเหนื่อยก็เลยทรงบรรทมใต้ต้นไม้ พอบรรทมไปก็ไม่หลับไป พอหลับไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่า มีงูเห่า มันเลื้อยมาเลื้อยมาจะมาหาพระราชา มีกระรอกกระแตพากันร้องเสียงยังดังเลยกวาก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  กวากกวากพระราชา ทรงตื่นจากบรรทม พอตื่นขึ้นมาก็เห็นงูเห่าฉกมาทางนี้ฟาบขึ้นมาพระองค์ตกพระทัยโอ้ โอ้ โทษโทษโทษ ถ้าเราไม่ได้ยินเสียงกระรอกกระแตมันร้องเนี่ย เราเสร็จงูเห่าแน่ พระองค์ก็เลยให้ ราชบุรุษนี่จัดการงูเห่าออกไปที่อื่น เสร็จแล้วพระองค์ก็โอ้ เราได้มีชีวิตเนี่ยก็เพราะว่ากระรอกกระแตมันอยู่ที่นี่มันส่งเสียงดัง มิฉะนั้นแล้วเราคงโดนงูฉกตายแน่ๆพระองค์ก็เลยสำนึกในบุญคุณของกระรอกกระแต ก็เลยประกาศห้ามบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เรียกว่าเป็นสัตว์สงวนห้ามทำร้ายห้ามรังแกกระรอกกระแตที่อยู่ในอุทยานแห่งนี้ แล้วพระองค์ก็พระราชทาน อาหารหรือว่าเหยื่อให้กระแตทุกวัน นี่คือพระองค์สำนึกในบุญคุณของกระรอกกระแตที่อยู่ที่นั่น เพราะฉะนั้น อุทยานแห่งชาติแห่งนี้อุทยานที่ของพระราชาแห่งนี้ชื่อว่า ชาวบ้านเรียกนะ อุทยานเวรุวันกลันทปะนิวาตสถาน เวรุวันกลันทกะนิวาปสถานคือ ป่าไม้ไผ่อันเป็นที่พระราชทานเหยื่อหรือว่าอาหารแก่กระแต ต่อมาพระพุทธเจ้าเสด็จมา ที่เมืองราชคฤห์ พระราชาพิมพิสารนี่ก็เกิดความเคารพศรัทธาเลื่อมใสหลังจากฟังธรรมแล้วก็เลยยกอุทยาน เวรุวันกลันทกะนิวาปสถานคือป่าไม้ไผ่นี่ถวายแด่พระพุทธเจ้า จึงได้ชื่อว่าวัดเวรุวันมหาวิหารตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เพราะฉะนั้น ก็ขอสรุปว่าผู้รู้บุญคุณผู้อื่นหรือสัตว์สิ่งของ แล้วรู้จักตอบแทนบุญคุณชื่อว่า เป็นความดีสูงสุดอย่างหนึ่ง ของชีวิตผู้นั้น เพราะนั้นก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้